สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้แกรนด์ฟีลาโน่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วิธีการเปลี่ยนใส้กรองอากาศนะครับ อันดับแรกนะครับก็มาถอดนะครับ ฝาครอบนะที่เป็นตัวสีดำด้านนะครับ มีน็อต2ตัวนะครับ แล้วก็ดึงมาด้านหลังแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ จากนั้นก็มาถอดน็อตนะครับ ฝาครอบไส้กรองอากาศนะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์10นะครับ ก็จะใช้ตัว T นะครับ จะได้สะดวกนะครับ สำหรับนะครับระยะการเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับ ก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนทุก 12,000 กิโลนะครับ ตามตารางการตรวจเช็คนะครับ ก็จะมีน็อตทั้งหมดประมาณ 6 ตัวนะครับแล้วก็ถอดฝาครอบออกมาเลยนะครับ ไส้กรองอากาศ 12,000 กิโลก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคราบนิดนึงนะครับ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะเพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้รถนะครับ มาดูตัวไส้กรองอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไส้กรองแท้นะครับ เบิกศูนย์นะครับ แท้ตรงรุ่นนะครับ ก็จะใช้รหัส B8BE4450 นะครับ เข้ามาล้างในส่วน ตัวเรือนไส้กรองนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับมาแนะนำกันนะครับ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับน็อตจะมีทั้งหมดประมาณ6ตัวนะครับ แล้วก็มาใส่ฝาครอบ ตัวสี ดำด้านนะครับเหมือนเดิมนะครับฝาครอบ ด้านล่างนี้นะครับ มันจะติดนะครับต้องถอดนะครับ ประกอบน็อตเหมือนเดิมนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับ2ตัวอย่าลืมนะครับ จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค